สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับพบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองครับ วันนี้ครับเรามีรายละเอียดของตัวรถเก๋งสี่ประตูสีดำปี สองพันสิบสาม มานำเสนอครับกับ Honda City หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบสาม ครับ เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ครับ ราคารถครับเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรายละเอียดของตัวรถเก๋งสี่ประตู สีดำเกียร์ออโต้คันนี้ครับผมสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถที่ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ครับ ที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนของตัวรถด้านหน้าครับในส่วนของตัวโคมไฟครับลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวหลอดไฟที่เป็นฮาโลเจนครับเบื้องต้น ไฟตัดหมอกด้านซ้ายมือครับจะเป็นในส่วนตัวไฟหลอดไส้ครับ ไฟเลี้ยวครับจะเป็นหลอดไส้สีส้มครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้าครับผมของตัว Honda City ครับจะเป็นกระจังหน้าสามชั้นครับโลโก้ Honda ที่เป็นโครเมียมปกติชัดยังอยู่ปกติครับคันนี้ รายละเอียดของตัวโคมไฟด้านขวาครับหลอดอ่ะ ไฟครับจะเป็นฮาโลเจนเหมือนกันครับเบื้องต้นไฟเลี้ยวครับจะเป็นหลอดไส้สีส้มครับรายละเอียดของตัวโคมไฟด้านหน้าครับเดี๋ยวทำเราเราทำการขัดและปรับสภาพให้ทางลูกค้าใช้ใสเลยครับคันนี้ก่อนอส่งมอบให้ทางลูกค้าครับ รถของเราทำการปรับสภาพครับถ้าลูกค้าไม่ถูกใจตรงไหนครับสามารถบอกรายละเอียดของอ่ากับทางเซลล์ได้เลยครับเพื่อจะปรับสภาพในจุดจุดนั้นจุดนั้นครับ รายละเอียดของตัวฝากระโปรงด้านหน้าครับผมเดี๋ยวรอยค่อนข้างจะน้อยครับอาจจะมีเศษฝุ่นเล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยวทำเราทำการปรับสภาพทางลูกค้าครับ คันนี้ครับลูกค้าจะได้ในส่วนตัวไฟ fog lamp ครับหรือว่าไฟตัดหมอกครับเบื้องต้นรายละเอียดของตัวไฟ fog lamp ครับไม่มีรอยแตกร้าวของตัวกรอบไฟนะครับ รายละเอียดกระจังหน้าพลาสติกยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ปกติครับ รถค่อนข้างจะสวยครับสำหรับรายละเอียดของตัวรถคันนี้ครับ ในส่วนของตัวทะเบียนครับลูกค้าจะได้ส่วนตัวทะเบียนที่เป็นขออ่าสี่ขอไข่ชกเชอหกสี่หนึ่งเก้ากรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวด้านข้างรถด้วยกันครับ ในส่วนของตัวด้านข้างครับลูกค้าครับจะได้ในส่วนของตัวแม็กครับที่เป็นอลลอยครับจะเป็นในสีส่วนของตัวแม็กที่เป็นอ่าสี บอลเงินครับตัดกับสีเทาครับเบื้องต้นในส่วนของตัวแม็กครับจะเป็นแม็กสิบหกนิ้วครับ ในส่วนของตัวยางครับลูกค้าครับจะได้ในส่วนตัวยางที่เป็นยี่ห้อโอตานี่ครับเบื้องต้นขนาดหน้ากว้างของตัวยางอยู่ที่หนึ่งแปดห้าครับความหนาห้าสิบห้าจะเป็นในส่วนตัวยาง อาร์ สิบหก ครับ รายละเอียดของตัวปียางคันนี้ครับค่อนข้างจะใหม่มากครับผมจะเป็นปียางปียี่สิบสามครับ รายละเอียดของตัวยางครับปีนี้เนี่ยครับเบื้องต้นรายละเอียดของตัวยางไม่ต้องพูดถึงครับในส่วนตัวปียางปียี่สิบสามค่อนข้างจะเหมือนได้รับในส่วนตัวรายละเอียดของตัวยางใหม่ๆไปเลยครับ รายละเอียดของตัวล้อด้านหน้าครับจะได้ส่วนตัวเบรกที่เป็นเบรกดิสครับเบื้องต้น รายละเอียดด้านของตัวซุ้มล้อครับ ยังเป็นปกติครับโช้คไม่มีการซึมรั่วของตัวน้ำมันครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวโช้คสภาพเดิมๆเลยครับ ในส่วนของตัวซุ้มล้อพลาสติกครับสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวของตัวซุ้มล้อพลาสติกครับ ในส่วนของตัวด้านข้างครับรายละเอียดของตัวงานสีค่อนข้างจะใสๆในคำนี้อันนี้จะได้ในส่วนตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเพิ่มเติมมานะครับรายละเอียดของตัวด้านจับประตูครับจะเป็นในส่วนตัวโครเมียมครับทั้งประตูหน้าแล้วก็ประตูด้านหลังครับรายละเอียดของตัวด้านข้างครับรายละเอียดรถค่อนข้างจะเงาแล้วครับส่วนค่อนข้างจะสวยครับคันนี้ รายละเอียดของตัวฟิล์มครับทางเราอะครับติดให้มาครับเป็นในส่วนตัวฟิล์มด้านหน้าที่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับด้านข้างอาจจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรวมถึงด้านหลังด้วยครับ เดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดของตัวล้อด้านหลังด้วยกันครับ ในส่วนตัวล้อด้านหลังครับสภาพของตัวแม็กครับเดิมๆครับไม่มีรอยขีดข่วนครับเบื้องต้นรายละเอียดของตัวยางครับ ได้ยี่ห้อเดียวกับล้อหน้าครับผมปียางปีเดียวกันครับที่เป็นในส่วนของตัวปียางปี สองพันยี่สิบสาม ครับเบื้องต้น ในส่วนของตัวหน้ากว้างของยางเท่ากับล้อหน้าครับเบื้องต้นเดี๋ยวเราพามาดูเลยของตัว โช้คด้านหลังด้วยกันครับ โช้คครับสภาพเดิมๆไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันครับซุ้มล้อทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมปกติครับอาจจะมีเศษฝุ่นเล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยวทางเราทำการปรับสภาพไปทางลูกค้าครับเบื้องต้น รายละเอียดด้านหลังครับผม ในส่วนของตัวไฟท้ายครับ ยังอยู่ชัดเจนเป็นปกติครับรอยขีดข่วนค่อนข้างจะน้อยครับคันนี้ โลโก้ City ยังเป็นเหมือนเดิมครับรายละเอียดโลโก้ Honda ยังอยู่ปกติครับคันนี้จะเป็นในส่วนตัวอ่า เครื่อง วี เทค ครับโลโก้ของตัว ไอ วี เทค ยังอยู่ชัดเจนปกติครับ ในส่วนของคันนี้ครับลูกค้าครับจะได้ในส่วนตัว เซ็นเซอร์หลังให้ทางลูกค้าสองจุดครับทางฝั่งซ้ายแล้วก็ทางฝั่งขวาครับ ในส่วนตัวสเกิร์ตด้านล่างครับตรงนี้ไม่มีรอยแตกของตัวสเกิร์ตนะครับผม ในส่วนตัวไฟด้านขวาครับโคมยังอยู่เป็นปกติชัดเจนครับคันนี้แต่คันนี้ครับลูกค้าครับจะได้ในส่วนของตัว ระบบของการเปิดท้ายที่ใช้ในส่วนตัวกุญแจครับเบื้องต้น รายละเอียดโครงสร้างครับของตัวฝากระโปรงด้านหลังครับ สภาพเดิมๆเลยครับคันนี้ ไม่มีริ้วรอยหรือรอยชน หรือรอยบุบของตัวฝากระโปรงด้านหลังครับ รายละเอียดห้องโดยสารของตัวด้านหลังเก็บของนี้ค่อนข้างจะกว้างเลยครับมีส่วนของตัวถาดรองให้ทางลูกค้าด้วยครับคันนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวล้ออะไหล่ให้ทางลูกค้าครับ เดี๋ยวเราพาชมด้านข้างฝั่งขวาด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างครับฝั่งขวาครับผม รายละเอียดของตัวสีครับ ริ้วรอยน้อยครับ รายละเอียดของตัวล้อด้านล่างครับแม็กครับสภาพเดิมๆเลยครับคันนี้รายละเอียดของตัวยางครับปียี่สิบสามเหมือนกันครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวโช้คด้านหลังครับ สภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันครับซุ้มล้อทุกอย่างเป็นปกติเหมือนเดิมครับผม รายละเอียดของตัวด้านหลังครับลูกค้าจะได้เป็นเบรกในส่วนตัวเบรกดิสเหมือนกันครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัว detail ครับด้ามจับประตูครับเป็นโครเมียมครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวด้านหน้าก็เป็นโครเมียมเหมือนกันครับริ้วรอยสีตรง body ด้านข้างครับไม่มีริ้วรอยนะครับให้ลูกค้าเห็นรายละเอียดตาม detail ตรงนี้เลยครับผม กระจกครับอ่าตรงนี้จะได้ในส่วนตัวไฟเลี้ยวด้านข้างเหมือนกันทั้งสองฝั่งครับทั้งซ้ายและขวาครับเบื้องต้น ส่วนล้อด้านหน้าครับรายละเอียดของตัวล้อด้านหน้าสภาพเดิมๆครับคันนี้ริ้วรอยค่อนข้างจะน้อยครับรายละเอียดยาเปียกของปียางก็ค่อนข้างจะใหม่ครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวของตัวยางครับ รายละเอียดของตัวยางนะครับเท่ากันทั้งสี่ล้อครับปียางเท่ากันครับ ในส่วนตัวโช้คด้านหน้าครับผม สภาพเดิมๆนะครับไม่มีซึมรั่วของตัวน้ำมันอาจจะมีเศษฝุ่นเล็กน้อยซุ้มล้อพลาสติกเป็นเหมือนเดิมปกติครับคันนี้ไม่มีรอยฉีกขาดครับ รถค่อนข้างจะสภาพสวยเลยครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดของตัวด้านในรถด้วยกันครับ ในส่วนของตัวกุญแจครับลูกค้าครับจะได้ส่วนตัวกุญแจที่เป็นสวัสดคีย์ครับหรือกุญแจดาบครับเบื้องต้นสามารถครับสั่งการเปิดปิดทางทางรีโมทได้เลยครับ เดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดตัวด้านในด้วยกันครับ ในส่วนของตัวแผงประตูครับลูกค้าจะได้แผงประตูที่เป็นสีดำครับจะมีในส่วนตัวตัดคาดครับที่เป็นสีบรอนซ์เงินตรงแถบด้านข้างนี้ครับด้ามจับครับจะเป็นโครเมียม ในส่วนของตัวนี้ครับจะได้ในส่วนตัวเบาะหนังครับตรงที่พักมือครับปกติตรงประตูด้านข้างครับเป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บแดงครับเบื้องต้นประตูจะมีในส่วนของตัวลำโพงเพิ่มเติมมาครับตรงนี้ด้านข้างครับรอยโครงสร้างทุกอย่างครับยังเป็นปกตินะครับคันนี้ สภาพเดิมๆเลยครับ มีแนมเพจของตัว กันรอยตรงด้านข้างครับโครงสร้างเสาเองยังอยู่ครบครับ ลูกยางครับไม่มีรอยเปื่อยของหรือรอยฉีกขาดครับเบื้องต้น เดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวด้านในเลยครับในส่วนของตัวด้านในครับจะได้ในส่วนของตัวเบาะหนังครับเบื้องต้นที่เป็นเบาะสีดำตะเข็บแดงครับ เดี๋ยวเราพาดูในของตัวด้านในด้วยกันครับ ในส่วนของตัวด้านในคันนี้ครับ จะเป็นในส่วนตัวกุญแจสวัสดคีย์เบื้องต้นไปครับเราทำการเสียบกุญแจด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับ รายละเอียดของตัวเลขไมล์ครับถ้าลูกค้าชอบเป็นส่วนตัวรายละเอียดของตัวเลขไมล์ที่เป็นรายละเอียดของตัวอ่า แสงอ่าหรือว่าหน้าจอไมล์ครับตรงนี้ Honda ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในเรื่องของการอ่าดีไซน์ของตัวหน้าจอไมล์ครับเบื้องต้นเลขไมล์คันนี้อยู่ที่แสนหนึ่งแสนสามหมื่นครับห้าร้อยสามสิบห้าครับ รายละเอียดคอนโซลด้านหน้าครับสภาพเดิมๆครับสวยๆคันนี้ ในส่วนตัวพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย multifunction ครับปรับ control ระบบเครื่องเสียงครับฝั่งซ้ายมือครับผมปรับ volume channel แล้วก็โหมดได้ครับจะมีในส่วนตัวแอร์แบ็กคู่หน้าให้ทางลูกค้าครับ อ่าวิทยุจะเป็น manual ปกตินะครับแอร์จะเป็น manual ปกติครับ จะมีช่องวางของครับแล้วก็วางพวกขวดน้ำครับเบื้องต้น ในส่วนของเกียร์ครับจะเป็นเกียร์ของตัว พี อาร์ เอ็น ดี เอส ครับและมีช่องของอ่าการเสียบกุญแจเพื่อจะปลดล็อกในกรณีที่รถอ่าจอด อ่านิ่งอยู่เฉยๆครับเพื่อล็อกปลดล็อกเป็นเกียร์ว่างครับเบื้องต้นตรงจุดนี้ครับ รายละเอียดของตัวเบรกครับเป็นเบรกดึงมือครับเบื้องต้นคอนโซลครับเป็นเบาะสีอ่าหนังสีดำครับตะเข็บด้ายสีแดงครับรายละเอียดของตัวเบาะครับค่อนข้างจะใหม่ๆเลยครับสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวแผงประตูด้านข้างครับ สภาพเดิมๆครับคันนี้ไม่มีรอยแตกหรือรอยบุบของตัวแผงประตูด้านข้างครับรอยตัวคาดของตัวสีบรอนซ์เงินยังอยู่ครับด้านจับโครเมียมเป็นปกติครับ เบาะหนังด้านข้างครับไม่มีรอยฉีกขาดของตัวเบาะหนังครับ รถค่อนข้างจะสภาพใหม่มากครับคันนี้ รายละเอียดของตัวแผง ที่บังแดดครับคันนี้ ลูกค้าจะได้ในส่วนตัวกระจกครับ ของบุคคลที่นั่งขับครับคันนี้จะมีในส่วนตัวไฟด้านหน้าให้ทางลูกค้าด้วยครับ ส่วนแผงบุคคลนั่งข้างครับจะมีกระจกกระจกให้ทางลูกค้าครับเดี๋ยวทางแผงประตูไอ้แผงกระจกโทษทีครับแผงกระจกตรงนี้ครับทางเราจะทำการแก้ไขให้ลูกค้าครับแบบที่มันมีฝาปิดครอบให้ลูกค้าครับคันนี้จะมีด้านจับครับบุคคลนั่งข้างให้ทางลูกค้าครับแต่บุคคลที่นั่งขับตรงนี้จะไม่มีให้นะครับ รายละเอียด detail ครับในส่วนของตัวด้านหลังครับผมแผงครับประตูพลาสติกยังเป็นเหมือนเดิมเบาะไม่มีรอยฉีกขาดแน่นอนครับตรงนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูเลยของตัว ด้านในด้วยกันครับผม ในส่วนของตัวคันนี้ครับผมด้าน หลังครับเดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรของตัวด้านหลัง ของตัวรถด้วยกันครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างรอยด้านหลังครับสภาพเหมือนเดิมครับแผงประตู ไม่มีรอยแตกครับหรือรอยฉีกขาดของตัวเบาะครับสภาพใหม่ๆเดิมๆลูกยาง ยังเป็นปกตินะครับลูกยางของตัวขอบประตูครับโครงสร้างรอยตรงนี้ไม่มีรอยบุบหรือรอยการชนครับบริษัทเพชรยนต์วารันตีในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอพลิกคว่ำจมน้ำทางเรา รับซื้อคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีวารันตีหลังการขายให้ลูกค้าด้วยครับสามสิบวัน นะครับผมเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ครับผมไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ทางลูกค้าด้วยครับ รายละเอียดเบาะข้างหลังครับค่อนข้างจะสวยครับไม่มีรอยบุ ย่นหรือแตกของตัวเบาะเลยครับ รถค่อนข้างจะใหม่มากครับคันนี้ เดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ เราพาชมรายละเอียดของตัวห้องเครื่องด้านหน้าครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งจุดห้า ในเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ซึ่งเป็นในส่วนตัวเครื่อง iVTEC ครับเบื้องต้นนะครับรายละเอียดของตัวห้องเครื่องทุกอย่างครับไม่มีการถอดน็อตหรือว่าดัดแปลงของตัวเครื่องครับเบื้องต้นไม่มีการซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องครับสภาพรถเดิมๆเลยครับคันนี้ รายละเอียดโครงสร้างครับของตัวฝากระโปรงตรงนี้ครับอาจจะมีการถอดของตัวฝากระโปรงมาครับเพื่อทำการขัดสีครับรายละเอียดของตัวสีฝากระโปรงครับเบื้องต้นแต่ทางเรารับประกันอยู่แล้วครับว่าเพชรยนต์ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับถ้ามีครับทางเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับรายละเอียดของตัวโครงสร้างของทางรถครับ รายละเอียดฝากระโปรงครับมอกยังอยู่เป็นปกตินะครับ รอยขอบตรงนี้ครับไม่มีรอยบุบหรือการชนหนักแน่นอนครับ ฝั่งซ้ายหัวน็อตครับยังอยู่ครบเป็นปกติครับเบื้องต้นอาจจะมีรอยถลอกของตัว คมของตัวของตัวน็อตครับเบื้องต้นโครงสร้างรอยเม็ดอาร์ค marking ยังอยู่เป็นครบปกติครับ รายละเอียด detail ตรงนี้ครับทางเราทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เบื้องต้นครับถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนในระบบของตัวน้ำมันเกียร์นะทางอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับผมตรงนี้ ถ้าลูกค้าสนใจครับรีบเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ ลูกค้าท่านใดครับที่สนใจรายละเอียดของรถเก๋งครับสี่ประตูสีดำปี สองพันสิบสาม ครับคันนี้สามารถเข้ามาจับจองหรือดูเป็นเจ้าของได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับลูกค้าทุกอาชีพครับสามารถออกรถได้อยู่แล้วครับผมลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับตลอด สี่ ปีครับสามารถผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดครับหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับสามารถโทรมาตามเบอร์ใต้ ด้านล่างตรงนี้เลยครับผมยินดีให้ครับทุกคำปรึกษาและคำตอบรายละเอียด detail ของตัวรถครับผมตรงนี้หรือยังไงครับทางเม้งขอฝาก อี พี นี้ด้วยครับเกี่ยวกับระบบในส่วนตัวรายละเอียดของตัวรถเก๋งสี่ประตูคันนี้ครับเดี๋ยว อี พี หน้าครับเราจะมีรายละเอียดของตัวรถมาแนะนำให้ทางลูกค้าเพิ่มเติมยังไงครับขอติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองตรงนี้ด้วยครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ